พี่น้องคะน้องอ๊ะอายสกุณาพรดับฝันพ่อจ๋าค่ะ หลังจากที่พ่อจ๋าค่ะกำลังสิ in love เลยค่ะพี่น้องค่ะ มาเบิง moment หรือว่ามาเบิงคลิปคลิปนี้ค่ะพี่น้องค่ะเบิงให้มีความสุขเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าคลิปคลิปนี้นะคะเฮ็ดขึ้นมาเพื่อความสนุกสนาน แต่อยากให้พี่น้องแฟนคลับได้เห็นความน่ารัก ความไร้เดียงสาของน้องอ๊ะอายสกุณาพรค่ะ ที่เพิ่นมาเห็นขณะที่เพิ่นออกพ่อเพิ่นกำลังนั่งจีบสาวอยู่พี่น้องมาเบิงค่ะพี่น้องว่าอีหลาดับฝันพ่อจ๋าแบบใดพี่น้องมาเบิงภาพบรรยากาศน่ารัก
อัน วิธีกำลังเก็บด้วยนี่
มาแล้วค่ะเสียงมาแล้ว
เอา อีหยังเอาเดี๋ยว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  มาดิมาดิ
นี่ค่ะพี่น้องมึงดู มาแกล้งพ่อเพิ่นค่ะ
โอ้ อีหยัง
จีบผู้สาวที่ไหน
ผู้สาวอีหยังพ่อบอกกับพี่กิมอยู่นี่แหละ
เร็วๆพี่ออนถ่ายออกว่ากันน่ะ
อีหยัง
คุ้มพอค่ะ
นี่หนุ่มมากสิเราไปแล้วเพื่อนกัน
ไปเอาไป
เร็วๆอย่าเร็ว
โอ้ย เลยกำลังมีความสุขกูแล้ววะ อีลูกลูกหมา
พ่อเป็นหมาเหรอคะ
พ่อเพิ่นด่าลูกหมาเลยสั่น พ่อเป็นหมาเหรอคะสั่นนี่คือความน่ารักความไร้เดียงสาของเด็กน้อยค่ะพี่น้อง
บ่ไปแล้ว
ไปน้องเมืองไป
ไปไหน เอาไปไม่ได้
เอาไปได้ ได้แล้ว
อึ๊บ ขึ้นพี่น้อง
นี่รับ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 
เพื่อพ่อจ๋าเพิ่นน่ารักเสมอค่ะพี่น้องค่ะคือคลิปคลิปนี้นะคะ ดูให้เป็นให้เห็นถึงความสนุก เบิ่งให้เห็นถึงความน่ารักของน้องอ๊ะอายสกุณาพรพ่อเพิ่นก็แกล้งลูกไปจังซั่นล่ะค่ะพี่น้องคือมานั่งเล่นกับน้องปริมมานั่งคุยกันนะคะ กับน้องปริมพิมชนกนะคะ ลูกแม่ปานดำนะคะ แล้วลูกสาวเพิ่นมาพ่อค่ะพี่น้องให้พ่อว่าซั่นว่าพ่อจ๋ามานั่งจีบสาวอยู่นี่ติว่าซั่น
ใส่แล้ว
ค่ะ มันเฮ็ด
ไปใส่
เล่นกันพี่น้อง
ไม่ใช่ลูกนะคะ เป็นน้องสาว
เออหนูไม่ใช่ลูกนะคะหนูคือน้องสาว
ขอโทษด้วยค่ะได้เข้าใจผิดก็ว่าเป็นยังหรอกลูกไปลูกลง
นี่คือความน่ารักของน้องอ๊ะอายสกุณาพรก็เลยอยากให้ แฟนคลับ FC ได้เห็นถึงความห่วงพี่น้อง น้องอ๊ะอายสกุณาพรนี่หวงพ่อหวงด้วยใจดี แล้วเคยได้ยินคำตอบน้องอ๊ะอายว่าทำไมไม่อยากให้พ่อจ๋าคุยกับผู้หญิงคนอื่น เพิ่นบอกว่าเหตุผล กลัวพ่อจ๋าจะรักคนอื่นมากกว่าลูกเบิ่งดูไร้เดียงสาไหมล่ะพี่น้องขาสำหรับเด็กน้อยผู้หนึ่งที่ เว้าออกมาจากใจนะคะย่านพ่อเพิ่นไปฮักผู้สาวหลายกว่าเพิ่นพะนะพี่น้องนี่คือความน่ารักน้องอ๊ะอายสกุณาพรกับพ่อจ๋านะคะ ทุกเวทีต้องมีโมเมนต์น่ารัก ทุกเวทีต้องมีประวัติศาสตร์ต้องจารึกสำหรับน้องอ๊ะอายสกุณาพรน่ารักน่ารักของเพิ่นระหว่างเพิ่นกับพ่อเพิ่นให้เฮาได้เห็นถึงมุมน่ารักนะคะ พี่น้องคะน้องอ๊ะอายสกุณาพรเป็นเด็กฉลาดเป็นเด็กที่เก่งสำหรับน้องอ๊ะอายกับพ่อจ๋านะคะเพิ่นก็สิมีมุมน่ารักน่ารักของพ่อลูกมาให้แฟนคลับ FC ได้เห็นได้เบิ่งได้ติดตามค่ะพี่น้อง หลังจากที่มื้อคืนที่ผ่านมาค่ะ น้องอ๊ะอายคือเด็กฉลาดเด็กเก่งเด็กสู้ ฝนตกตกพี่น้องมื้อคืนฝนตกอย่างแห้งเลยไหลจากจากเลยค่ะ เห็นบ่าวเบิร์ดนครินทร์เพิ่นเอาลงเนาะค่ะ ฝนตกแห้งแห้งตาปานนั้นก็ยังพากันเล่นพากันแสดงตากฝนอยู่ค่ะพี่น้องก็มีช่วงคอยช่วงแห้งเนาะค่ะ ช่วงไหนที่มันแห้งมากๆกะพักก่อนค่ะตาพ่อสู้ได้เสียงวิหกก็สู้คือกันค่ะพี่น้องค่ะแฟนคลับกับบ่หนีเสียงวิหกกับบ่หนีคือกันค่ะ จนว่าถึงเต้ยล่าค่ะ น้องอ๊ะอายสกุณาพรยังได้ขึ้นเต้ยล่ากับพ่อจ๋าเต้ยล่าแล้วพี่น้อง ตอนเช้ามีงานเช้าจ๋ามีงานต่อที่วิทยาลัยการอาชีพหนองหานค่ะพี่น้อง เพิ่นกระจูงนี่ค่ะพี่น้องเป็นภาพบรรยากาศที่พ่อจ๋ากับลูกจ๋าเพิ่นอันจูงแขนกันลองจ้องจ้องเบิ่งดีๆค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเด้อค่ะพี่น้องจะให้เบิ่งเนี่ยพากันย่างมาจูงแขนลูกค่ะเพิ่นมีงานตอนเช้าค่ะอยู่วิทยาลัยการอาชีพหนองหานนะคะพ่อกับลูกหลังจากเตยล่าเด้อพี่น้องความเก่งความสู้ของอ๊ะอายสกุณาพรพี่น้อง เนี่ย จูงกันสิพากันมากขึ้นรถไปงานที่วิทยาลัยการอาชีพหนองหานต่อนะคะ พี่น้องคะนี่คือความเก่งความสามารถของเด็กคนหนึ่งเรียกพี่น้องว่าน่ารักบ่นี่แหละค่ะโมเมนต์ที่แฟนคลับ FC อยากเห็นยายสิทธิ์ก็เอามาให้พี่น้องได้เห็นนะคะ ถึงโมเมนต์น่ารักน่ารักพ่อจ๋าลูกจ๋านะคะ ที่ผู้ใดเห็นแล้วผู้นั้นเนี่ยพี่น้องกำลังสิพาลูกมาขึ้นรถถือเกิบย่างมาขึ้นรถค่ะพ่อจ๋าอีหลาก็พายกระเป๋าหน่อยคือว่าพี่น้องน่ารักบ่นี่คือโมเมนต์ที่แฟนคลับ FC อยากเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของพ่อจ๋าลูกจ๋านะคะ ค่ะพี่น้อง มุมน่ารักอีกมุมหนึ่งของพ่อจ๋าแล้วก็มาเบิ่งถึงความเก่งความสามารถของน้องอ๊ะอายที่บ่เคยย่อท้อนะคะ สู้สู้ตลอดสำหรับน้องอ๊ะอายสกุณาพรเก่งฉลาด แล้วก็สู้แล้วก็รักอาชีพนะคะ พี่น้องคะนี่ขึ้นรถแล้วค่ะพ่อจ๋าลูกจ๋ามาพอยาหนูเพิ่นยืนกินก๋วยเตี๋ยวอยู่นี่ค่ะพี่น้องเนี่ยพ่อกับลูกเอามาเอาลงมาหายาแล้วบัดนี้นะมาแกล้งยาฟังเสียงกันนะพี่น้องเว้าอีหยัง
อะไรกินเลย
ไปแล้วพี่น้อง
ขอเงินไหนจานอะ
ไปขอเงินอาย ขอเงินอายพี่น้อง ไปขอเงินอาย
ก็จอดูว่า เจาะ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 บอกว่าให้ I love you บอกค่ะ เพราะเป็น mini heart
<laughs> นี่ค่ะพี่น้อง ได้เงินแล้ว ขอเงินอายจ๋าได้แล้ว พี่น้องสิไปซื้อก๋วยเตี๋ยววันนี้ นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ ความน่ารักของน้องอ๊ะอายสกุณาพรไผเห็นไผกะฮักไผเห็นไผกะหลงนะคะ ค่ะพี่น้องคะฝากแฟนคลับ FC สนับสนุนน้องอ๊ะอายสกุณาพรด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ